สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้มากันที่คลิป รักสามเศร้าคำว่าเศร้าของอาจารย์คือมันเศร้าจริงๆนะ <laughs> ถ้าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มันเศร้าจริงๆนะ ไม่ใช่เศร้าอีกเศร้าหนึ่งนะ อันนี้มันเศร้าโศกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูกันว่า รักสามเศร้าเรา2 3 4คนในกรณีแบบนี้ ถ้าคุณไปยืนอยู่ในจุดๆนั้น ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะลงเอยเช่นไร และความรักนี้มันจะดำเนินต่อไปแบบนี้อีกยาวนานเช่นไร แล้วมันจะเป็นยังไงต่อลักษณะแบบนั้นอ่ะ มากันที่ธาตุแรกค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุไฟมาดูความรักสามเศร้าของคุณก่อนว่า ตอนนี้ main energy หลักของคุณเป็นอย่างไร main energy หลักนะคะ มาดูซิว่า main energy หลักในชีวิตความรักของคุณเป็นเช่นไร คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็ต่อเมื่อคนที่เข้ามาอยู่ในรักสามเศร้า อย่างที่บอกตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเข้าไปอยู่ในวังวนแล้ววังวนเหล่านี้เข้าแล้วออกยากนะ จะบอกให้วงการนี้ เข้าแล้วออกยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูเพื่อเป็นการตัดสินใจจะอยู่จะไป หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มาเนิ่นนาน อยู่ต่อพอแค่นี้ หรือจะไปต่อจุดจบความสัมพันธ์อ่ะโอเค มาไฟเมษสิงห์ธนู1 ถึง 16 ธันวาดูให้ล่วงหน้า1 เดือนนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีหรือถ้าคุณมี ลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันไพ่ใบแรกของคุณเป็น6ดาบ6ดาบคือการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ถามว่าความสัมพันธ์จบแล้วหรือยัง ยังไม่จบ เดินวนกันเป็น วนกันไป วนกันกลับ วนกันกลับ วนกันไปอยู่แบบนี้มันเนิ่นนาน มีความผูกพันค่ะไพ่แบบนี้คือความผูกพัน6ดาบเป็นความรู้สึกว่าเราอึดอัดมากๆ เราไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เราอยากจะหนีออกไปจากปัญหา หนีออกไปจากสิ่งที่เรากำลังเจอความไม่สบายใจ ความรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นการเดินหนีออกไป แต่หนีเท่าไหร่หนีอะไรก็พ้นค่ะหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นหรอก ถึงคุณจะหลีกหนีไปด้วยนะกล้องนี่ ดูไพ่ใบนี้นะคะ เห็นไหมคุณหนีไปก็จริง แต่คุณก็เอาเขานั่งเรือไปด้วย <laughs> คือหนีอะไรก็พ้นไงหนีใจตัวเองไม่พ้นก็ยังเอาเขาไปด้วยเอาไปเก็บไปคิดเอาไปเป็นประเด็น ถึงจะมีความพยายาม ที่จะเดินออกไปหรือมีความพยายามที่จะลืม ที่จะทำใจแข็ง หรือมันก็ไม่ไหวกับความสัมพันธ์นี้แล้วมีไพ่ดาบขึ้นมา Page of Swords 9 8 ดาบ ประกบอยู่ตรงนี้ด้วย คุณรู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณอยู่ด้วยความจำยอมไหมจำใจไหมอดทนไหมคุณก็ไม่ได้อยากยืนอยู่จุดๆนี้นะแต่เพียงแต่ว่า จะอยู่มันก็เสียใจจะไปมันก็ร้องไห้หรือเปล่า เหมือนคุณใจไม่แข็งพอคุณไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะเดินออกไปจาก ความสัมพันธ์นี้คุณตัดรอนตัดอารมณ์ตัดสิเนหาไม่ได้ เหมือนว่าอยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บคุณอาจจะทนความเจ็บปวดในการเดินไปข้างหน้าไม่ได้ถึงต้องย้อนกลับมามันลากยาวกันมายาวนานน่ะบางครั้งคุณก็พยายามจะตัดใจตัดสัมพันธ์แบบมันเป็นอารมณ์ของคนน่ะ อยู่ในความรู้สึกที่ถ้าคุณเจ็บมากๆคุณก็จะตัดไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วไม่ไปต่อแล้ว แต่พออารมณ์เย็นปั๊บพออารมณ์เย็นได้นั่งคิดคุณก็ยังมีความผูกพันน่ะ มันนึกถึงเรื่องราว บางคนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนด้วยนะ บางคนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือเขาคนนั้นมีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยมีหมา2ตัว คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกับเขามาก่อนแต่นั่นคือเคยคำว่าเคยอดีต หรือคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มายาวนานค่ะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเสพติดกับความเจ็บปวดความทุกข์ความทรมานบางครั้งก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าอยู่ทำไม <laughs> อยู่ทำไมอยู่เพื่ออะไรเราได้อะไรกับ ความรักครั้งนี้ จริงๆแล้วคุณรู้ทุกอย่างนะคะ The Magician เนี่ยเป็นคนที่รอบรู้เป็นคนฉลาดเพียงแต่ใจอาจจะไม่แข็งพอเพียงแต่ความรู้สึกที่มันยัง หลงเหลือความผูกพันน่ะความรักกับความผูกพันความผูกพันเนี่ยมันความรักมีเสื่อมคลายได้นะแต่ความผูกพันนั้นมันเป็นความรู้สึกว่าคิดถึงเขาเขาเคยดีเราเคยมีความสุขเราเคยเติมเต็มซึ่งกันและกันเรารักกันเราตอนนั้นเขาดูแลเราดีมากเราอยู่กับเขาเขาไม่มีที่ติเลยแต่เสียอย่างเดียวตอนนี้เขาไม่มีคนอื่นแล้วอะไรแบบเนี้ยหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบ เขาอาจจะ มีคนอื่นอยู่ก่อนแล้วแล้วคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะมันเป็นความรู้สึกถึงความผูกพัน อยู่กันมายาวนานมีเรื่องราวมีสตอรี่ร่วมกันมาเพราะฉะนั้นนะถามว่าจะตัดยากไหมใช่มันตัดสินใจยากการจะเดินออกไปจากอะไร จากคนที่เรารัก มันยากมันเจ็บ คุณไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์คำพูดคำจาดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดคุณคิดว่าคุณฉลาดเขาก็ฉลาดเหมือนกันคือเขารู้จักจุดของเราเอาความรักเรามาเป็นตัวประกันเขารู้ว่าเรารักอ่ะเขาก็รู้ว่า เขาทำอย่างไรกับเราเราก็จะยอมอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคนฉลาดเขาจะอ่านอีกฝ่ายหนึ่งออกเขาจะอ่านเราออกอ่านเกม อ่านเราหมด ประมาณนั้น <laughs> กลุ้มใจ ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะปรับตัวก็แล้วอดทนก็แล้วอยู่ในความสัมพันธ์มาเนิ่นนานนะ มันเนิ่นนาน คุณอาจจะหวังว่าวันหนึ่งสักวันหนึ่งเราอาจจะมีความสุขเราอาจจะมีกันและกันไปยืดยาวหรือสักวันหนึ่งถ้าในระหว่างทางมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาคนที่ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือเราก็ได้ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ ทนน่ะมันเหมือนบางทีเราก็อาจจะรับรู้อยู่แล้วล่ะว่าเขาทำอะไรกับเราแล้วเขาเป็นคนอย่างไรแต่เราก็พร้อมจะให้อภัยพร้อมจะให้โอกาส ตลอดเพราะอะไรเพราะเรารักเขาอาจารย์รักเขาเป็นความรักที่มันบอกไม่ถูกบางทีคุณยอมอยู่ภายใต้เงื่อนไข ภายใต้สัญญา เขาอาจจะสัญญาอะไรกับคุณไว้ บอกว่าถึงเวลาเขารักคุณเหลือเกินอยากให้คุณอยู่ตรงนี้สุดท้ายปลายทางถ้าฉันรับผิดชอบอะไรเสร็จแล้วฉันก็จะมาอยู่กับเธออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไฟอารมณ์ของคุณคือตอนนี้แบบอยากไปอ่ะอยากไปแล้วล่ะมันอึดอัดมันไม่สบายใจเกิดความไม่สบายใจเลยเกิดความอึดอัดใจเกิดความรู้สึกว่าปัญหาที่มันมีอยู่อ่ะ มันอึดอัดเกินกว่าที่คุณจะทน คุณอาจจะอยากหลีกลี่หนีปัญหา ไปก่อนหรือว่าห่างกันสักพักเพื่อที่จะให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้นก็ได้แต่คุณรู้ทั้งรู้นะว่าการสถานการณ์ดีขึ้นอะไรดีขึ้นล่ะเช่นอารมณ์การทะเลาะกันหรืออารมณ์หรือความกดดัน มันทำให้ ถ้า เวลา ถ้ามันมีเวลา เวลามันก็จะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างให้คนสองคนใจเย็นให้คนสองคนได้คิดได้ไต่ตองได้ทบทวนให้ถ้วนทีทบทวนดีๆในความสัมพันธ์ นะ มองถึงคุณก็ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันบางครั้งก็พยายามไม่นึกไม่คิดพยายามที่จะไม่ มันทำอะไรคุณก็เจ็บอะทำอะไรคุณก็ทุกข์อะ อยู่ตรงไหนหัวใจก็เจ็บอะปิดหูปิดตาปิดหูปิดตา ก้าวไปทางซ้ายคุณอยู่ในภายใต้ของ ของเงื่อนไข ภายใต้สิ่งบางสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะเดินออกมาได้ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่แต่ว่าสิ่งที่ทำได้จริงๆเลยคือแค่เดินออกมาจากสถานการณ์นั้นชั่วคราว ลักษณะแบบนั้น คือมันดูยืดเยื้อยาวนานกว่าที่คุณคิดนะบางคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปียืดเยื้อยาวนานกว่าที่คุณคิดเยอะคุณคิดว่ามันอาจจะจบง่ายๆถึงเราจะทำใจได้เวลาจะช่วยเป็นเครื่องทำให้เราสามารถที่จะอยู่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นการ เหนี่ยวรั้งมันเขาเรียกว่าตัดไม่ขาดอ่ะ ยืดเยื้อยาวนานมากๆเพราะฉะนั้นนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะบอกว่าขอเวลาทำใจขอเวลาคิด คุณทบทวนความสัมพันธ์ครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ จริงๆรู้คำตอบทุกอย่างแหละค่ะแต่ว่า ทำไมถึงทำใจไม่ได้ขอดูซิมันมีความผูกพันจริงๆนะไฟ คุณทบทวนข้อดีข้อเสียของเขาและการที่เราอยู่ตรงนี้ทบทวนทุกอย่างแล้วแหละ เพียงแต่การทบทวนคุณรู้สาเหตุว่าคุณอยู่ตรงนั้นทำไม คุณอยู่ตรงนั้นเพื่ออะไร คุณอาจจะอยาก คุณเป็นคนที่ค่อนข้าง เก็บกอด ความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆความผูกพันหวงแหนน่ะ เขาเรียกว่าคุณรักใครสักคนและคุณหวงแหนสิ่งเหล่านั้นซึ่งบางครั้งสิ่งเหล่านั้นณตอนนี้ มันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ มันอาจจะเป็นความฝันลมๆแล้งๆก็ได้ แต่คุณก็ยังกอดมันไว้แน่นเลย มันนึกถึงอดีตนึกถึงความดีนึกถึงความสุขนึกถึงการมีกันและกันแล้วคุณปล่อยวางไม่ได้ นะจ๊ะแต่เราเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้เราก็ค่อยๆรับรู้มาทีละนิดทีละหน่อยว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้รักเราอย่างที่เรารักเขาเลย อาจจะรู้ตั้งนานแล้วแต่ เราต้องตอกย้ำต้องเจ็บให้ชินคุณรู้ทุกอย่างว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้างคุณรู้ทุกอย่างใจคุณเป็นอย่างไรเพียงแต่ว่าคุณยังทนได้อยู่ปะ ความอดทนยังทนได้อยู่ไหม ทนเพื่ออะไรเนี่ยคุณทนเพื่ออะไร ทนเพราะรักบางคนอาจจะมองถึงไม่ใช่รักอย่างเดียวนะมองถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลมองถึง การที่เรามีใครสักคนที่เรามีพื้นที่ หนึ่งที่เราอาจจะระบายได้มีพื้นที่นั้นเราดูรู้สึกว่าเราอบอุ่นเราอยากซุกตัวอยู่ในพื้นที่นั้นๆก็ได้นะจ๊ะ คุณแบบอาจจะอยากได้คำปรึกษาคำช่วยเหลือกำลังใจความรักจากเขาแม้เพียงน้อยนิดก็ตาม โอเคไหม อ่ะคนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันย์มังกร น้ำ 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 สิงห์ อ่ะโอเค ไปดูซิเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่คุณรักเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ เขาคิดอย่างไรกับคุณ โอ้แม่เจ้าคิดยังไงกับคุณเหรอ ถ้าถามถึงตอนนี้ถ้าคิดยังไงนะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณดูมีความเด็ดขาดค่ะ ดูแล้วคุณอาจจะไม่ยอมอยู่ตรงนี้กับเขาก็ได้นะ เขารู้อยู่นะ ว่าคุณพยายามตัดใจจากความสัมพันธ์หลายๆครั้งหลายๆรอบเขารู้นะ เขารู้ เหมือนคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะเขารู้ถึงความอึดอัด เขารู้ถึงความเสียใจเขารู้ ถามว่ารู้แล้วทำไมไม่ทำอะไรอ่ะ ถ้าเขารู้แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ เขารู้แต่เขาก็บอกว่าเขารัก <laughs> คือเขารู้แต่เขาก็อยากเหนี่ยวรั้งคุณไว้เขารู้ แต่เรารักกันน่ะปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆหรืออะไรก็ตามที่คิดอะเลิกคิดได้ไหมอะเลิกคิดไปแล้วรักกันน่ะ True of Cup อะเรารักกัน เรารักกันเรามองถึงความรักอย่างเดียวก็พอป่ะ เขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหม The Empress จริงใจไหมไม่ ไม่ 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 ถามว่าจริงใจไหมเหรอ คือเขามองคุณเป็นคนดีมากเลยนะ ที่ผ่านมาคุณดูแลเขาได้ดีทุกๆอย่าง คุณเป็นคนที่เขาเป็นที่หนึ่งในใจเขาเลยทีเดียวเชียวนะ แต่ว่าตอนนี้เขาติดที่ภาระ เขาติดที่ครอบครัว เขามีเดอะมูนน่ะ คือเขาพยายามทำอะไรก็ได้ เหนี่ยวรั้งคุณไว้ตรงเนี้ย ในขณะที่เขามีคนอื่นน่ะ ให้สลับกันได้นะ เพราะฉะนั้นเหมือนเขาดูเห็นแก่ตัวไปหน่อย คือเขาจะเอาคนสองคนไว้ในมืออะนึกออกปะแต่เขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาบอก สิ่งที่เขา อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ เขาก็อยากให้อยู่จริงๆนะ ถ้าถามว่าจริงใจไหม เขาก็อยากให้อยู่ การมีใครสองคนในมือมันก็ดีสำหรับเขาไง ถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาก็จริงใจ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกเราไง จุดประสงค์หลักเลยคือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยากเป็นคนที่ถูกเลือกเขาไม่ได้เลือกเราเขาเลือกกับสิ่งที่เขามีอยู่เขามีอยู่แล้ว เขามีอยู่แล้วเขาก็เลือกทางนั้นอยู่แล้วถ้าเราคิดว่าเราทนเพื่อวันหนึ่งเขาจะเลือกเราไม่ เขามี10ถ้วยอ่ะเขามี10เหรียญน่ะไม่ใช่10ถ้วยเขามี10เหรียญน่ะ และถามว่าถ้าเขามี10เหรียญอยู่แล้วเขามีคนของเขาเขามีความสุขดีอยู่แล้วตรงนั้นเขามีความพรั่งพร้อมมีความสุขอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วและเขามาอยู่ตรงนี้ทำไม The Moon ค่ะไพ่ของ The Moon คือไพ่ของคนที่พูดไม่จริงพูดปดพูดไม่หมดเพื่ออะไร The Moon คือไพ่ของคนที่แบบ คุณเป็นคนดีไง คุณเป็นคนที่ support เขาดูแลใจเขาเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ safe zone ที่ปลอดภัยของเขาก็ได้นะ เขาอาจจะไม่สามารถพูดกับคนที่บ้านเขาได้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาอึดอัดยังไงเขาไม่มีความสุขอย่างไรแต่เขาเอาเรื่องของเขามาระบายกับคุณได้ทุกเรื่องทุกอย่างปรึกษาได้ทุกอย่างคุณคือที่ safe zone ที่ปลอดภัยที่สามารถคุยได้ทุกเรื่อง แต่เขาไม่ได้ดูไงว่าจิตใจคุณรับได้แค่ไหน บางทีถ้ามองในแง่บวกก็มองว่าอุ๊ยดีจังเลยเนาะเขา ไว้ใจเรา เขาให้เกียรติเราเขาไว้ใจเราเขามาปรึกษาเรา เราจะได้เราดูเป็นคนสำคัญ แต่สำคัญจริงเป้า มองในมุมอีกมุมนึงดูสิ ว่าเรากลายเป็น พื้นที่ที่เขามาระบายมาปรึกษาเพื่ออะไรเพื่อสนองตอบอารมณ์ความรู้สึกของเขาแล้วเราล่ะ รู้สึกยังไง เราเครียดไหม เราอยากจะได้ความสุขในพื้นที่เนี้ยแต่เรากลับต้องไป รับรู้เรื่องของเขาเขาไม่สบายใจเขามาเล่าให้เราฟัง ทำไมไม่เอาความสุขมาให้เรากลับเอาความทุกข์ที่เขามีมาถาถมกับเราแต่เรารู้สึกว่าเอ้ย เขารักเรา เขาเลย ไว้ใจเราเขาปรึกษาเราทุกเรื่องเรารู้ทุกอย่างที่บ้านใหญ่เลย <laughs> มองใหม่นะ มองใหม่นะถ้ามองผิดมองใหม่นะ เขาไม่ได้ไว้ใจเพียงแต่เราเป็นเหมือนกระโถนท้องพระโรงหรือเปล่า มีอะไรเขามาเล่ามีอะไรเขามาบอกมีอะไรมีแต่เรื่องเครียดของเขาที่มาระบายกับเรา เขาสามารถพูดกับเราได้ทุกเรื่องโอ้ยเราดูภาคภูมิใจมากเขาไว้ใจฉันเพราะเขารักฉัน <laughs> ใช่เหรอใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าดูดีๆใช่ไหม อุ้ยตรงนี้เป็นที่ซุกกายซุกใจ ฉันไม่เคยคุยเรื่องนี้กับคนเขา support คนของเขาต่างหาก มองดีๆเขาอาจจะ support คนของเขาเขาไม่มีตังค์สมมตินะเขาไม่มีตังค์เขามาเล่าเราฟัง หรอกเขาอาจจะอยากยืมตังค์เรา <laughs> เขาไม่ไปเล่าให้คนที่บ้านเขาฟังเพราะเขาอยากให้คนที่บ้านเขาสบายใจคนที่บ้านเขาอยากได้อะไรอยากได้เสื้อผ้าเขาจะได้มีตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าเขาเครียดที่บ้านเขาต้องการสิ่งนี้เขาก็ต้องหาสิ่งนี้ไปให้ที่นั่นคือคนที่เขารักแต่เราอะ ภาคภูมิใจมากเราสำคัญ เราเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาเราเป็นที่ที่เขาแบบอยู่แล้วสบายใจ คุณสบายใจไหม คุณรู้สึกสบายใจหรือเปล่า <laughs> เราเป็นคนสำคัญแต่เราไม่มีความสุขอะ เราเป็นคนสำคัญแต่เรา รู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบอะเราเป็นคนสำคัญแต่เรารู้สึกว่า เราเป็นไพ่ที่ดีมากเป็นแม่พระอะ คอยอบอุ้มคอยดูแล คอยใส่ใจถนอมน้ำใจ support ได้ถ้าคุณ support อะไรเขาได้ คุณจะ support เขาทุกสิ่งอย่าง ไพ่เป็น vice versa ได้ไม่ใช่ความรู้สึกของคุณก็เป็นความรู้สึกของเขานะจ๊ะ คุณอาจจะถูกกระทำก็ได้นะ <laughs> หรือคนที่คุณไปดีลด้วยก็อาจจะมีอะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็เป็นความรู้สึกนั้นแต่ถ้าคุณไม่ได้มีครอบครัวแต่เขามีครอบครัวคุณก็จะรู้สึกแบบนี้โอเคไหม แล้วเขาเลือกคุณไหม สุดท้ายเขาจะเลือกคุณไหมก่อนเขาเลือกคุณไหม10 ดาบ The Death ไม่ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เลือกเราค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าการอยู่ตรงนี้เราไม่มีความสุขเราเริ่มเรียกร้องเราเริ่มเว่นเวอเราเริ่มไม่พอใจเราเริ่มต้องการความสุขคืนมาบ้าง มันจะบ่งบอกถึงอาการที่เขาจะต้องเลือกและเลือกที่จะจบ เขาไม่แคร์ความรู้สึกของเราเขาไม่แคร์เขาไม่แคร์ความรู้สึกของเราเขาไม่สนใจความรู้สึกของเรา เขาสนใจแต่ประโยชน์ที่ได้รับจากเราค่ะอะไรคือประโยชน์ที่ได้รับจากเราถ้าคุณมีประโยชน์อะไรเขาประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งถ้าคุณมีตังค์ support เขาได้นั่นคือประโยชน์ support ใจเช่นเขามีเรื่องกลุ้มใจกับทางนู้นทะเลาะกับทางนู้นมาปั๊บมาใส่อารมณ์กับเรามาระบายกับเรามาพูดให้เราฟังนี่คือประโยชน์เขามีที่ระบายที่เขาแบบรู้สึกสบายใจได้ระบายได้พูดในขณะที่เขาพูดกับทางนู้นไม่ได้ เราเป็นเหมือนกระโถนทองพระลงหรือเปล่า นะจ๊ะ support อะไรก็ได้ที่เขาไม่เลือกเพราะอย่างนั้นเขาเลือกไหมเขาไม่เลือกเขาเลือกในตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้คุณคือประโยชน์แต่ถ้าคุณหมดประโยชน์เมื่อไหร่คุณไม่ยอมรับฟังเขาแล้วนี่คุณไม่ยอมให้คำปรึกษาเขาแล้วนี่คุณไม่ยอมอยู่พื้นที่ตรงนี้แล้วนี่คุณไม่ได้ให้กำลังใจเขาแล้วนี่ คุณก็หมดประโยชน์ <laughs> โอเคไหม ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในเดือนนี้คะความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงกั๊กน่ะนั่นแหละ ทนไหมคุณเป็นคนทนไหมไฟ ทนเยอะมากทนต่อความรู้สึกทนต่อการเก็บกดบางทีฉันก็รู้สึกแต่ฉันต้องทน เก็บกดความรู้สึกอยากเขามาอยากเขาอยู่ตรงนี้ transparent อ่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในใจของคุณเกิดขึ้นใช่คุณจะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปทีละเล็กละน้อยแล้วมันจะซึมซับซึมซับเมื่อไหร่คุณสามารถเดินออก จากความรู้สึกนี้ได้เมื่อไหร่ หมายถึงตื่นเมื่อไหร่ตื่นรู้เมื่อไหร่ ว่าสิ่งที่เราอยู่ตรงนี้คืออะไร คุณอาจจะกำลังคิดที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์แต่คิดมากี่ครั้งแล้วคิดมากี่รอบแล้วทำกี่ครั้งกี่รอบแล้วทำได้หรือเปล่ากี่ปีแล้ว นั่นคือคำตอบของคุณอ่ะขอแนะนำ ขอไพ่แนะนำกับความรักนี้หน่อย ขอไพ่แนะนำกับความรักครั้งนี้หน่อย <laughs> Four of Wands อยากได้ครอบครัวอยากได้การแต่งงานอยากได้คนอยากได้ความสุขอยากได้อะไรอีกแต่ความสุขอ่ะที่คุณอยากได้อ่ะน่าจะไม่ใช่กับคนคนนี้ The Devil ค่ะจบโดยไพ่ The Devil ความสุขของคุณที่คุณอยากได้คุณอยากได้ใครสักคนที่ว่าเป็นของคุณที่คุณกอดได้อย่างอุ่นใจคุณอยากได้ใครสักคนที่คุณไม่ต้องวิ่งตามเขาอีกต่อไป คุณควรจะตัดกรรมนี้ซะ The Devil เป็นไพ่ของกรรมแรงดึงดูดที่มันดึงล้างกันล้างกันไปล้างกันกลับล้างกันกลับล้างกันไปมาเนิ่นนานกรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของเราเองเราเลือกที่จะมีความสุขหรือความทุกข์ได้เกิดมาใช้ชีวิตค่ะไม่ได้เกิดมาใช้เวรใช้กรรมเพราะฉะนั้นกรรมอยู่ที่การกระทำถ้าคุณคิดว่าคุณไปอยู่ในความรักซ้อนมันเป็นกรรมมันเป็นทุกข์คุณก็ออกมามันจะเลิกทุกข์ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บแหละทุกคนเจ็บค่ะไม่มีอะไรไม่แบบเอาตามมาสองสายอะไรมาทำพิธีจะได้หลุดจากกรรมไม่มีทางค่ะไม่มีอะไรตัดจากกรรมได้นอกจากเราทำดีเราได้ดี เราทำชั่วเราได้ชั่วเราทำดีเราได้ตอบแทนสิ่งดีๆถ้าเราทำไม่ดีเราทำผิดพลาดเราก็ต้องชดใช้กรรมนั้นๆคือชดใช้กรรมให้หมดบางทีบอกโอ้ชดใช้ไปให้หมดแต่เราเลือกที่จะเดินมันเจ็บไงเราบอกเราตัดกรรมแล้วเลือกเดินออกมาเราเลือกที่จะไป ในชีวิตของเราคือใช่เราจะทุกข์แต่เราก็ไม่มีเขาไงเราจะทุกข์เราจะลืมไม่ได้เราก็ไม่มีเขาไงนี่แหละพฤติกรรมและการกระทำมันอยู่ที่เราเองเพราะฉะนั้นตัดกรรมได้ก็ตัดซะเพราะว่าชาติหน้าจะได้ไม่ต้องไปเจอกันแล้วไม่ต้องไปสาปแช่งไม่ต้องไปโมโหยิ่งสาปแช่งเท่าไหร่ชาติหน้าก็ยิ่งไปเจอกันเท่านั้นแหละกรรมมันบางทีชาตินี้ถามว่าเขาเราเคยอดีตชาติเราไม่รู้เราอาจจะเคยไปทำร้ายเขามาก่อนก็ได้นะเราอาจจะเคยไปทำร้ายจิตใจเขาเขาอาจจะ ในอดีตชาติเขาอาจจะโดนเรากระทำชาตินี้เราถึงต้องมาใช้กรรมแต่กรรมเนี้ยใช้ให้หมดใช้ให้หมดคือไม่ได้ว่าอยู่ตรงนี้นะหมายถึงการที่คุณออกมามันเจ็บไหมล่ะมันเจ็บนั่นก็คือการชดใช้กรรมแล้วมันเจ็บทุกข์ทรมานแสนสาหัสไม่ลืมมันเจ็บปวดเหลือเกินนั่นคือแบบใช้แล้วนะฉันใช้แต่มันใช้แบบ ฉันจะต้องพยายามทำใจเข้มแข็งให้ไปให้ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณรู้ทุกอย่างแล้วค่ะจริงๆเพียงแต่คุณจะใช้ชีวิตยังไงคุณจะเดินยังไงคุณจะไปยังไงต่อหรือคุณจะมีชีวิตที่เป็นกรรมแบบนี้ไปตลอดชีวิตก็ up to you ค่ะโอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืม ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะเห็นอาจารย์ กลืนน้ำลายบ่อยๆไหม <laughs> อาจารย์ปวดฟันอยู่กำลังจะไปหาหมอฟันเนี่ยนะเดี๋ยวหมอนัดอยู่เนี่ย มันปวดมากมันก็เลยแบบน้ำลายมันสออยู่ตรงเนี้ยนะคะเดี๋ยวกลับมาแล้วก็อาจจะอัดคลิปไม่ได้ถ้าถอนฟันนะคะอ่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ